เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับว่า มะเขือเทศเป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้กันแน่ แล้วการกินมะเขือเทศจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์อะไรบ้างขึ้นกับร่างกาย วันนี้เราจะพาท่านไปทำความรู้จักกับมะเขือเทศกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY จะเรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามะเขือเทศนั้นให้ประโยชน์กับผู้รับประทานเป็นอย่างมากครับ และพระเอกของมะเขือเทศลูกกลมๆนั่นก็คือไลโคปิน ซึ่งเจ้าสารไลโคปินนี้เอง เป็นสารอีกตัวหนึ่งในกลุ่มแคโรทีนอยด์พบในผักผลไม้ที่มีสีแดงอย่างเช่นแตงโม มะละกอ แครอท ฟักข้าว แกรปฟรุต ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อย่างชั้นยอด โดยมะเขือเทศสดประมาณ 100 กรัม จะมีปริมาณของไลโคปีนประมาณ 0.9 ถึง 9.30 มิลลิกรัม ซึ่งไลโคปีนและวิตามินแร่ธาตุอื่นๆในมะเขือเทศ มีส่วนช่วยในการบำรุงสุขภาพแทบทุกส่วนของร่างกาย และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ของประโยชน์จากการรับประทานมะเขือเทศที่คุณควรจะทาน เริ่มจากช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ข้อนี้ถือได้ว่าเป็นสรรพคุณที่เด่นมากๆของพืชสีแดงชนิดนี้ ข้อที่ 2 ป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ เพราะมะเขือเทศจะมีไฟเบอร์และน้ำมากครับ จึงช่วยในการดูแลระบบขับถ่ายให้เป็นไปอย่างปกติ ข้อที่ 3 ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งปอด มะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม และมะเร็งตับ นอกจากนั้นยังช่วยในการชะลอความแก่ริ้วรอยแห่งวัย เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้น มะเขือเทศยังช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้สดใส ชุ่มชื่น ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ นอกจากนั้นยังช่วยในการบำรุงสายตาเพราะว่าในมะเขือเทศจะมีวิตามิน A สูง และไม่เพียงวิตามิน A เท่านั้นครับ ยังพบว่ามีวิตามิน C สูงอีกเช่นกัน ช่วยในการรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด เลือดออกตามไรฟัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไม่ให้เป็นหวัดง่ายๆนั่นเอง นอกจากนั้นยังช่วยในการควบคุมและลดระดับน้ำตาลในเลือด เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน เพราะว่ามีวิตามิน K สูง ช่วยลดอาการบวมน้ำในร่างกาย เพราะมะเขือเทศจะช่วยในการควบคุมความสมดุลของเหลวในเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ อีกทั้งยังช่วยในการลดความเครียด บำรุงผมให้เงางามแข็งแรง ขับปัสสาวะ เรียกว่าประโยชน์เกินตัวจริงๆครับ และด้วยคำถามที่ว่ามะเขือเทศนั้นเป็นผักหรือเป็นผลไม้กันแน่ ความจริงแล้วมะเขือเทศก็คือผลไม้นั่นเองครับ รู้ประโยชน์มากมายขนาดนี้และเพื่อนๆชอบรับประทานมะเขือเทศบ้างหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ